นี่ก็ทำงานนะครับ รักษาการจุด ลานจอดรถ ใส่แว่นตาดำหน่อย มันแสบตา ก็หนูไม่ได้ทำนะ รถก็มีสองคันเอง นี่โควิด ใส่ผ้าปิดปากหน่อย โอ้ ต่อต่อแว่นตานี่มองไม่เห็นเลย งานทำงานเป็นยาม ดูแลจราจรนะครับ โกนหนวดเขาเลย หนวดเขา เฮ้ย จะดิ้งไปไหนวะ นี่ ให้ลูกชายกิน นี่ เอ๊ะมันกินอะไรมันชอบกินของแปลกๆ เคยเห็นสกอร์เปียนไหม เนี่ย ไป กินไหม สกอร์เปียน เออ เกือบเปียงนะครับ นี่ก็เข้าเวง สบายสบายไม่มีอะไร เข้าเวง นี่กาแฟ แก้วห้าสิบบาท แปด ไม่มีอะไรมาก ทำธุระส่วนตัว แอนไปฉีดยาเมื่อใจแอนอ่ะ รถมีสามคัน ก็นั่งทั้งวันเดี๋ยวนี้เป็นยุคโควิด รถไม่ค่อยมียามก็เลยสบายหน่อย นั่งทั้งวันเนี่ยเอาเนี้ย ใส่แว่นตาแดดจ้าใส่แว่นตาหน่อย ปวดตา เออสายเปล่า ซื้อน้ำมาฝากมา ในยุคโควิดนะครับ ใครยังไม่ได้ไปฉีดยาก็ไปฉีดยาซะ ฉีดยาระวังเป็นง่อยนะ ไม่มีอะไรมาก นั่งเฉยๆ โอ้อะไรมันจะสบายขนาดนี้เนี่ย นั่งทั้งวันอ่ะ นั่งทั้งวันเลย ฉีดยาเดี๋ยวเป็นง่อยนะ ใครที่ยังไม่ได้ไปฉีดยาไปฉีดยาซะ ไปน้องพลอยไปกินข้าวไป นี่เวลากี่โมงเนี่ย ง่วงนอนขณะเมื่อคืนนอนสัก เที่ยงคืนแล้วเนี่ย ทำไมไม่ดังสักที ใครที่ยังไม่ไปฉีดยาไปฉีดยาซะ เดี๋ยว ซื้อมาฝากเหรอ ตาแดดเลยเดี๋ยวดำนะปอย โควิดโควิดดูแลตัวเองด้วย เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆห่างประมาณหนึ่งเมตร ผัวเมียนี่อยู่ใกล้กันได้ สวัสดีคนติดตาม สองร้อยคน อ่าเมื่อไหร่จะได้ ตังกับเขาสักทีเนี่ย ทำยังไงมันจะดัง ทำยังไงมันก็ไม่ดัง ตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปกินข้าวก็ไปกินข้าวได้แล้ว เอ้ยพอเลี้ยง ไหนมา